เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับซีรีส์ My Sassy Girl ยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องมีฉากประทับใจในความทรงจำแน่นอนนะครับ ซึ่งก่อนที่ซีรีส์จะโบกมือลา เราได้รวบรวมเบื้องหลังความฮาของแต่ละฉากแต่ละคนเอามาฝาก รับรองว่าสนุกและก็หัวเราะท้องแข็งแน่นอน
รวมกันเละทุกที กินเปลือกทำไมเนี่ย น้ำส้ม ที่นี่เขาเลี้ยงหมาเลยทุกคน
มองหน้า คิดว่าฉันโกหกเหรอ
เอาใครจะไปรู้ว่ามันจะมีเครื่องบินผ่านมาไปแล้วครับสำหรับไมเคิลชูมัคเกอร์
มันจะแก่หน้าไม่ได้
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมผู้ชายคนนั้นน่ะเขาใช้ขาซ้ายก้าวข้ามเส้นก่อน
แว่นผมหลุดแว่นผมหลุด
ได้ไปหยิบมาก่อน
แว่นแว่นผม
กูขอโทษนะที่กูปิดมึงเรื่องงาน
ใน อี พี ก่อนสุดท้ายนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่านายกระจั๊วจะทำอย่างไร เมื่อเจตจะกลับมาเพื่อขอยัยตัวร้ายแต่งงาน ร่วมลุ้นกันได้ คืนนี้ สองทุ่มทาง True ASIAN MORE หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า แล้วก็สามารถติดตามชมย้อนหลังนะครับ ได้ทาง True Visions Now และ True ID Plus
กูขอโทษนะที่กูปิดมึงเรื่องงานแต่งงานปลายฟ้า
ขอขอโทษอะไร กูกูโอเค กูเห็นเขามีความสุขกูก็ดีใจด้วยไง ไม่เป็นไรจริงๆกูโอเค
เป็นยังไงวะ
เหนื่อยไหมลูก หืม ไหวไหม
ไหวครับ กลับมาอยู่บ้านก็ได้นะ
จั๊วพรุ่งนี้แกอย่าลืมไปหาป้าเขานะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ